อย่าปล่อยให้พวกมันหนีรอดออกไปได้
เราแต่ละคนต้องจัดการประมาณ10ตัว
ไม่ว่ายังไง จงหยุดความกลัวนั่นซะ
เราต้องชนะแน่ ข้าเชื่อแบบนั้น
ด้วยกองทัพของมาสเตอร์แฮนด์อยู่ภายใต้การควบคุมของกาลีมที่พยายามจะสร้างโลกใบใหม่ เหล่านักสู้และเรื่องราวอันนับไม่ถ้วนของพวกเขา ได้มาถึงจุดจบเมื่อแสงสว่างเผาผลาญพวกเขาไป เมื่อนั้นจักรวาลจึงถูกบดขยี้ด้วยน้ำมือของกาลีม ผู้ต่อสู้กับแสงสว่างก็ได้ถูกกลืนกินจนหมดสิ้น เหล่าคนอื่นๆสูญเสียร่างกายไปและกลายเป็นวิญญาณ มีเพียงหนึ่งเดียวที่รอดชีวิต ดวงดาวแห่งความหวังจึงได้ริบหรี่ลงเหมือนกับฝุ่นที่ก่อตัวบนโลกใบใหม่ Super Smash Bros. Ultimate โลกแห่งแสง กาลีมได้สร้างหุ่นเชิดอันว่างเปล่าจากรูปลักษณ์ของเหล่านักสู้ที่ล่มสลาย ทันใดนั้นกาลีมจึงได้บังคับให้เหล่าวิญญาณที่ถูกจองจำสิงสู่หุ่นเชิดเหล่านี้ กลุ่มกองทัพนักสู้หุ่นเชิดได้กระจายตัวไปทั่วโลกสุดท้ายที่ยังคงเหลืออยู่ จะมีใครบ้างไหมที่สามารถปลดปล่อยวิญญาณจากการควบคุมของกาลีม ยังมีความหวังกับเหล่านักสู้ที่ล่มสลายได้อีกหรือไม่ การเดินทางเพื่อเอาชนะกาลีมได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว